สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อิมค่ะ
โตครับผม
วันนี้เราจะไปทำอะไรกันคะพี่โต
วันนี้เราได้หัวข้อคลิปไปนะครับ คือการกินปลาเพื่อสุขภาพนะครับ
งั้นวันนี้เรามาดูกันนะคะ ว่าพวกเราจะไปทำอะไรกันที่ไหนอย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ
ไปเลยคร
บ๊ายบาย
ับ
เก็บ กระเป๋าเด้อน้องลา อ้ายสิพาไปแอ่วเหนือ เตรียมรองเท้าและเสื้อผ้า เตรียมหยูกยาให้พร้อมเพรียง 3 โมงเช้า9 นาฬิกา ได้เวลา ต้องออกบิน ทิ้งความทุกข์เอาไว้ทุกสิ่ง ลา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  แล้วออกเดินทาง ลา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  แล้วออกเดินทาง ลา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  พวนคำไปคำมา หยอกเย้าเธอว่า เรากำลังจะไปที่ไหน เป็นหนึ่งเมืองที่มีบทเพลงและต้นไม้ เป็นหนึ่งเมืองที่มีลำธารที่แสนเย็นสบาย เป็นหนึ่งเมือง
ถึงแล้วครับ
ถึงแล้วค่ะ
นี่นะครับก็คือทะเลสาบดอยเต่านะครับผม
ใช่ค่ะ ซึ่ง ทะเลสาบดอยเต่าของเรานะคะ ก็เป็นแหล่งที่หารายได้ของชาวอำเภอดอยเต่านะคะ มีการ หาปลานะคะ แล้วก็การเลี้ยงน้องวัวนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า ทะเลสาบดอยเต่าของเรานะคะ ก็จะมีน้ำเต็มแล้วก็มีนักท่องเที่ยวมาเยอะมากนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ ทะเลสาบดอยเต่าก็น้ำแห้งค่ะ ก็เหลือเพียงน้ำแค่นี้นะคะ ค่ะพี่โตก็เราพูดเรื่องทะเลสาบดอยเต่ากันแล้วเนาะว่าเมื่อก่อนเนี่ยที่ทะเลสาบดอยเต่าเนี่ยโหฮิตฮอตมากนะคะเป็นเขื่อนใช่ไหมเหมือนเขื่อนแม่งานนี้ใช่ไหมพี่โต
ใช่ อ๋อเมื่อก่อนทะเลสาบดอยเต่าน้ำเต็มเลยนะครับ น้ำเยอะมากเนาะแต่ตอนนี้ก็เหลือน้ำเพียงแค่นี้เนาะ ครับผม
อันนี้คือขึ้นมาบ้างแล้วนะคะเพราะว่าเนื่อง่
ใช
จากมีพายุนะคะถ้านานๆไปหน้าหนาวก็อาจจะเป็นดินแห้งนะคะ
ใช่ครับ
อ่ะแล้ววันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะคะ
ที่เราพามาที่นี่ก็คือเรามาหาวัตถุดิบกันไงครับ
วัตถุดิบที่จะไปทำ
อาหารเที่ยงมื้อนี้
ตอนก็ โอเคค่ะ
โอเคครับ
แต่เราจะหากันยังไงล่ะคะอุปกรณ์เราไม่มีอะไรสักอย่าง
โอเคเดี๋ยวเรา
งั้นเดี๋ยว เราหา
ไปหาคนที่เขา
อะไรดี
นำมาขายให้เราแล้วกันเนาะเราก็ไป
ได้ค่ะ
นำไปทำอาหารกันดีกว่างั้นเราไปกันเลยครับ
โอเคค่ะ เมื่อกี้เราเห็น เฮ้ยเราเห็นคนแล้วค่ะ
เราไปสัมภาษณ์ดีกว่า
ว่าเขาหาปลากันได้เท่าไหร่
เราไปสัมภาษณ์
แต่น้ำแห้งมากเลยนะคะพี่โต
ใช่แล้วครับผม
คือ อิมเคยเห็นอะที่เป็นแบบเขามาถ่ายรูปอะแต่อิมไม่รู้ว่าเป็นที่มุมไหนนะคะ แต่ถ้าถามว่าสวยไหมต้องมาตอนเย็นค่ะอย่ามาตอนกลางวันแบบพวกเรานะคะเพราะร้อน
ร้อนมาก
ขอบฟ้า ไม่ต้องคิดอะไร ขอพักผ่อน จะไปปีนเขา ชมดาวนอนห่มลมหนาว จะนอนมองฟ้า ถอดขาลงสู่ทะเลริมหาดทรายขาวไม่ต้องคิดอะไร ขอพักผ่อน ลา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  ลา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 
โอ้ยร้อนอะค่ะร้อนมาก
ใช่ ร้อนใช่ไหม
คือปลาเราก็หาไม่ได้เพราะว่าคนเรือขับรถออกไปก่อนเราเออ
ขับเรือ ไม่ใช่ขับรถ
ขับเรือออกไปก่อนแล้วเราก็ไปไม่ทัน
โอเค
มันคือมุกมันคือมุกพี่โดมันคือมุก
นี่นะคะก็เดี๋ยวนี้วันนี้เรามาแวะที่ไหนนะเรือนแพ
เรือนแพ
เรือนแพนะ
ดอยเต่าริมปิงค่ะก็จะโปรโมทร้านให้เขาด้วยนะคะเพราะว่าเขาอนุญาตให้เรามาถ่าย
ปิงนะครับ ครับ ถ่าย
ถ่ายวิดีโอใช่
วิดีโอเนาะ ก็เมื่อก่อนนะครับก็คือเรือนแพเนาะก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจนะครับของคนอำเภอดอยเต่าที่ว่าหารายได้แต่ช่วงนี้ก็คือน้ำทะเลสาบดอยเต่าแห้งเนาะ
ใช่ค่ะก็เหลือน้ำเพียงแค่นี้นะคะก็มีหนึ่งเรือนแพนะคะอาหารอร่อยค่ะแล้วก็มีเช่าคาราโอเกะด้วยนะคะ ก็ช่วยมาอุดหนุนนะคะเพื่อสร้างรายได้ให้กับชาวอำเภอดอยเต่าค่ะ
กับ ใช่ครับผม
โอ้โหเราจะได้ปลาไหมคะวันนี้
ได้สิเดี๋ยวเราไปตามหาร้านหาไข่ปลากันดีกว่าเนาะไปเลยครับ
โอเคค่ะไม่คือตอนนี้เราจะไม่หาแล้วค่ะเราจะใช้เงินแก้ปัญหา
ซื้อ
ค่ะโอเคค่ะ
ซื้อกิน
ปัญหา
ซื้อ
ค่ะโอเคค่ะ
ซื้อกิน
ค่ะโอเคค่ะ
ซื้อกิน
ไปเลยค่ะ
โอเคครับไปเลยครับ
ซื้อกินเนี่ยหนักเลยนะ
ดอยเต่าบ้านเฮากันดารหมู่เฮาจากบ้านไปหางานทำ
ถึงแล้วครับนี่ก็คือของฝากของชาวอำเภอดอยเต่านะครับก็คือเป็นผลิตภัณฑ์นะครับจากปลาเนาะ ก็คือมีหลายรูปแบบเลยครับผม
ค่ะก็จะมีทั้งปลาแห้งปลาวงนะคะ แล้วก็ป่
ใช
ลาสดที่เราไปทะเลสาบกันเมื่อกี้นะคะ
ปลากรอบนะครับปลาร้า
นี่คืออะไรนะคะปลาร้า
ปลาร้าครับ
ปลาร้าทำเองค่ะ แล้วก็นี่คือรู้จักอย่างเดียวค่ะปลาวง
ปลากรอบก็อร่อยนะครับเอาไปนำไปยำ
แม่อันนี้เท่าไหร่ค่ะ แม่เจ้า อันนี้เท่าไหร่อ่ะเจ้า อ๋อ 150
ปลาแห้งครับผลิตภัณฑ์มีหลายรูปแบบนะครับผมก็คือผลิตภัณฑ์เนาะที่สร้างรายได้ให้กับคนอำเภอดอยเต่านะน้องอิม
ใช่ใช่
ครับก็คือปลา
ตอนนี้เราจะเอาปลาอะไรไปทำอาหารดีคะ
ใช่เรานำปลาอะไรดีเราไปดูปลากันไหม
ใช่เดี๋ยวต้องโทรหาพ่อครัวก่อนค่ะลุงลงติ๊งติ๊งว่าพ่อครัวเนี่ย
ใช่ จะทำเมนูอะไร
จะทำเมนูอะไรพวกเราแค่มาหาปลาแล้วก็พ่อครัวทำค่ะ
ใช่ ใช่อย่างที่บอกเนาะเนื้อปลาปลามีประโยชน์ต่อสุขภาพนะครับ
ใช่ แล้วจะมีประโยชน์อะไรยังไง แล้วเราจะทำเมนูอะไรกิน
ใช่
มารับชมกันนะคะ
ไปเลยครับ ปลาไปดูปลาไปดูปลา
ดอยเต่าบะเดียวเจริญซอเบียหาเงินมุ่งมนยกน้ำมูลจอย ทางการค้ำจุนพัฒนาทำให้ไทยนาน้ำท่าแสนสบายหนทางลาดยางบะตอยหนทางลาดยางบะตอยบ้านป่าบ้านดอยไฟฟ้ามาถึง ดอยเต่าบ้านเฮาปะเดียวหมู่เฮาเก็บเกี่ยวเฮาป่าอาหารดูดีกินดีน้องปีสำหานเฮาป่าอาหารสมบูรณ์ผลผล รัฐบาลช่วยเหลือกู้คนว่าอับบ่จนกู้คนมั่วจอยมันแบ่งที่ดินทำกินให้นาเลี้ยงปูเลี้ยงปลาปลูกผักปลูกไม้พี่น้องหมู่เฮาจากดอยตะปอยของข้าจอยอีกบ้านเชื่อเด้อ
ค่ะตอนนี้เราก็รับประทานอาหารอิ่มแล้วนะคะแล้วก็มาดูกันว่าเนื้อปลานะคะมีประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะอันดับหนึ่งเลยนะคะเนื้อปลานะคะมีโปรตีนนะคะเป็นโปรตีนที่ย่อยง่ายนะคะอันดับ2นะคะก็คือมีไขมันที่ต่ำนะคะเหมาะสำหรับการรับประทานทุกเพศทุกวัยเลยนะคะนอกจากนี้นะคะยังมีวิตามิน A B และก็ D ด้วยนะคะและในปลาน้ำจืดบางชนิดนะคะเช่นปลาสวายหรือว่าปลากดที่เรารับประทานเมื่อกี้นะคะ ยังมีโอเมก้า 3 นะคะซึ่งมีมากในปลาทะเลแต่ในปลาน้ำจืดก็มีมากเช่นกันนะคะประโยชน์ของโอเมก้า 3 นะคะช่วยในการเสริมสร้างนะคะพัฒนาการสมองนะคะของเด็กเล็กๆนะคะแล้วก็เด็กทารกในครรภ์ด้วยนะคะและยังช่วยป้องกันการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจได้ด้วยนะคะ และช่วยลดไขมันไตรกลีเซอไรด์ในเลือดนะคะ แล้วก็ป้องกันโรคความจำเสื่อมในผู้สูงอายุนะคะ และที่สำคัญนะคะ ยังช่วยยับยั้งการเกิดสารเซโรโทนินนะคะ ช่วยอาการต้านอาการซึมเศร้าได้นะคะ ดังนั้นนะคะเราควรที่จะรับประทานนะคะปลานะคะ 2-3 มื้อต่อสัปดาห์นะคะ แล้วก็ควรที่จะเปลี่ยนปลาชนิดปลาที่เรากินไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ควรที่จะรับประทานชนิดใดชนิดหนึ่งมากเกินไปนะคะ ควบคู่ไปกับการรับประทานอาหาร 5 หมู่นะคะ และที่สำคัญนะคะ ปลานะคะไม่ว่าจะเป็นปลาน้ำจืดนะคะ ควรที่จะปรุงให้สุกก่อนนะคะ ไม่ควรที่จะรับประทานสุกๆดิบๆนะคะ เพราะว่าอาจจะก่อให้เกิดโรคพยาธิใบไม้ในตับแล้วก็นำไปสู่การเกิดโรคมะเร็งท่อน้ำดีได้ในอนาคตค่ะ
ด้วยความปรารถนาดีจาก
คณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตอำเภอดอยเต่า